คุณลูกค้ากำลังหาเสื้อสีขาวใส่ไปทำบุญใส่ในเทศกาลทานเจ ใช่ไหมคะ เพนนีขออนุญาตรีวิวนะคะ เสื้อชีฟองรุ่นใหม่ค่ะ คุณลูกค้า detail นะคะ เป็นทรงคอกลมจับจีบลูกระบายนะคะ กระดุมปลดได้นะคะสี่เม็ดเนี่ยนะคะปลดได้ระหว่างวันหนึ่งเม็ดสองเม็ดได้เลยค่ะ แล้วงานรุ่นนี้นะคะ พิเศษตรงเป็นงานปัก placement คือปักในตำแหน่งเดิม ทุกขนาดทุกสีนะคะ ด้ายที่ปักจะเป็นด้ายเงาอะค่ะ คุณลูกค้านี่นะคะ ปลายแขนสม็อกนะคะ ยืดได้ค่ะ เนื้อผ้าใส่สบายค่ะ คุณลูกค้า ด้านหลังจะเรียบๆนะคะ มีซับในด้านหน้าเป็นสายเดี่ยว ส่วนด้านหลังเป็นซับแบบเต็มนะคะ คุณลูกค้า เพนนีรีวิวที่ไซส์ S นะคะ ไซส์ S อก สามสิบหก ขนาดปกติเลยค่ะ คุณลูกค้า สะโพก สี่สิบสอง ความยาว ยี่สิบสามถึงยี่สิบสาม ครึ่งนะคะ ซับในแบบใส่สบายค่ะ ไม่ระคายผิวแน่นอนนะคะ การปักก็เป็นงานปักแบบ placement ที่เป็นงานปักพิเศษนะคะ ให้ดูลายอีกครั้งนึงนะคะ สวยสวยอะค่ะ คุณลูกค้า มีทั้งหมด หก ขนาดนะคะ สามสิบหก สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ และ สี่สิบหก นะคะ มี สาม สีค่ะ สักครู่นะคะ สีขาวนะคะ ที่เป็นรีวิวนะคะ สีส้มอมน้ำตาลนะคะ คุณลูกค้า นี่นะคะ รีวิวที่ไซส์ S เหมือนกันค่ะ ผ้าจะมีน้ำหนักทิ้งตัวนะคะ คุณลูกค้า นะคะ สีส้มอมน้ำตาลนะคะ อันนี้สีกรมนะคะ คุณลูกค้า สีจริง สีจะเข้มๆนะคะ สีกรมนะคะ สามสีหกขนาดนะคะ คุณลูกค้า คุณลูกค้าจะนำไปใส่แมทคู่กันกับผ้าซิ่น ประมาณนี้ได้นะคะ ผ้าซิ่น กางเกง กระโปรง ได้หมดเลยค่ะ คุณลูกค้า นี่นะคะ เรียนเชิญนะคะ คุณลูกค้า หกขนาด สามสีนะคะ สามสิบหก สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ และ สี่สิบหก ค่ะ เพนนียินดีบริการค่ะ ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ